วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .3 เรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย วันนี้นะคะ คุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนได้ดูกันด้วยนะคะแต่ในขณะที่นักเรียนดูวิดีโอเนี่ยอย่าลืมสังเกตพฤติกรรมการใช้พลังงานของครอบครัวนี้ด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
แล้ว พ่อครับเชิญเลยครับ
เออเอ้ยเอ้ยเจ้าเก่งทำไมบ้านเองมันหนาวขนาดนี้ล่ะฮะ
อ๋อผมเปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนออกจากบ้านไปนะครับเวลากลับมาจะได้เย็นๆไง
อ๋อเหรอโอ้ เฮ้ย
โอ้ย
อ้าวเจ้าโตไม่เจอกันสักนานไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เออ
ฮัลโหล อ๋อ ทำกับข้าวอยู่ อ๋อ
เออ
ใช่ใช่เรื่องนั้นน่ะเหรออุ้ยฉันชอบมากเลยอะ แม่ครับ แม่ครับผมขอไข่ดาวด้วยนะ
เออ กับข้าวนี่มันก็เยอะแยะแล้วพอแล้วล่ะมั้ง
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ คุณปู่ครับผมไปนอนก่อนนะครับ
อ้าวแล้วนี่จะไม่ปิดไฟเหรอ
เปิดไว้แหละพ่อจะได้ไม่มืดน่ะ
ฝันดีนะคะพ่อ
อะไรกัน เฮ้ย สูงอีกเจ้าโตอีกนิด ดีมาก
พ่อครับ เดี๋ยวผมไปวิ่งสักหน่อยนะครับพ่อ
แล้วจะไปวิ่งที่ไหนล่ะ
อ๋อสวนสาธารณะหน้าหมู่บ้านนี่แหละพ่อตรงนี้5 นาทีก็ถึงแล้ว
อ้าวแล้วแกติดเครื่องรถไว้ทำไม
ผมติดเครื่องเปิดแอร์ไว้นะครับจะได้เย็นๆผมไปนะครับพ่อ
อีกแล้วเหรอ มานี่ อย่างนี้อย่างนี้ ดีมากดีมาก เอออืม เฮ้ย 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 เอาเฮ้ย เอานี่เฮ้ย
ตัวร้ายนี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆนะ ฉันน่ะดูไปก็โมโหไป นางเอกมันก็ซื่อๆจะไปทันตัวร้ายได้ยังไงนะ
ฮะ เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้
อุ๊ย
ย
ตายแล้วตายแล้วทำไงดีทำ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยก็บอกคุณครูได้แล้วใช่ไหมคะว่า พฤติกรรมที่ครอบครัวเนี้ยใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือยน่ะมีอะไรบ้าง ครอบครัวเนี้ยใช้พลังงานฟุ่มเฟือยมากเลยใช่ไหมคะ คุณครูขอยกตัวอย่างพฤติกรรมดังนี้นะคะ เปิดเครื่องปรับอากาศทิ้งไว้ เปิดเตารีดทิ้งไว้ เปิดไฟทุกดวง และเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ค่ะ ข้อเสียของการใช้พลังงานไฟฟ้าฟุ่มเฟือย เสียค่าไฟมากเกินความจำเป็น ทรัพยากรที่นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าลดลง และเพิ่มสารพิษในอากาศค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดล่ะ มีผลดีอย่างไร การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า และช่วยลดสารพิษในอากาศค่ะ แล้วนักเรียนจะช่วยประหยัดไฟฟ้าอย่างไรกันบ้างคะ วิธีประหยัดไฟฟ้าอย่างง่ายๆ มีดังนี้ค่ะ ปิดเครื่องปรับอากาศเมื่อไม่ได้ใช้ ไม่เปิดเตารีดทิ้งไว้ ปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้ และไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้นะคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะ ว่าการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดเนี่ยช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ การผลิตกระแสไฟฟ้าต้องใช้พลังงานจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง ซึ่งทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เขม่า ควัน และขี้เถ้า ซึ่งทำให้อากาศเป็นพิษได้ ถ้าเราประหยัดพลังงานนะคะ ก็จะช่วยลดการผลิตไฟฟ้าให้ลดลง จึงช่วยให้รักษาสิ่งแวดล้อมได้นั่นเองค่ะ ข้อควรระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามีดังนี้ค่ะ เมื่อร่างกายเปียกน้ำ เช่น มือ เท้า ไม่ควรจับ หรือสัมผัสอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะถ้ามีไฟฟ้ารั่วจะถูกไฟดูดอย่างรุนแรง และอาจเสียชีวิตได้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนสูง เช่น เตารีด เตาไฟฟ้า ไม่ควรใช้งานใกล้สารไวไฟนะคะ และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานค่ะ การถอดปลั๊กและเต้าเสียบควรจับที่ตัวเต้าเสียบนะคะ ไม่ควรดึงสายไฟ เพราะอาจทำให้สายไฟภายในขาด และเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ อย่าใช้ผ้าหรือกระดาษ พรางหรือบังหลอดไฟ เพราะอาจเกิดอัคคีภัยได้นะคะ อย่าใช้สายไฟฟ้าหรือเต้าเสียบที่แตกชำรุด ไปเสียบที่เต้ารับ เพราะอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และถูกไฟดูดได้นะคะ อย่าเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอันที่เต้ารับเพียงอันเดียวนะคะ เพราะเต้ารับจะมีความร้อนสะสมเป็นเหตุให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าควรศึกษาวิธีใช้และปฏิบัติตามคู่มือนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าพบอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือสายไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้า แตกหรือชำรุด ให้ควรรีบเปลี่ยนใหม่โดยเร็วนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ